你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ复习第六课ทบทวนบทที่หกนะคะ复习第六课ทบทวนบทที่หก韵母生词เราทบทวนบทที่หกเสียงสระกับคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆอ่านตามเราชื่ออางอางอางเอิงเอิงเอิงทบทวนคำศัพท์แล้วนะตามเหล่าชื่อค่ะเด็กๆอ้าปากเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะหยางหยางหยาง风风风ตามเหล่าชื่อนะฝางฝางฝางถางถางถาง灯灯灯床床床书书书书包书包书包笔笔笔笔盒笔盒笔盒真棒ทบทวนเสียงสระกับคำศัพท์บทที่หกเสร็จแล้วนะคะวันนี้เรียนบทที่เจ็ด第七课韵母เสียงสระนะคะเด็กๆมาอ่านตามเหล่าชื่อพูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะยิงยิงยิงซียิงซิงซียิงซิงซียิงซิง真棒อ่านตามเหล่าชื่อนะ ong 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 เล ong หลง เล ong หลง เล ong หลง真棒โอเค生词ตาม老师นะคะ生词ตาม老师นะคะ生词星星星星คือดาวตาม老师หนึ่งรอบนะ星真棒อ่านตาม老师นะหลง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 คือมังกรตาม老师หนึ่งรอบนะหลง真棒ตาม老师นะลิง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 คือระฆังตาม老师หนึ่งรอบนะลิง真棒ตาม老师นะ请请请请คือเชิญตาม老师หนึ่งรอบนะ请真棒ตาม老师นะ听听听听คือฟังตาม老师หนึ่งรอบนะ听真棒ตาม老师นะหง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 คือสีแดงตาม老师หนึ่งรอบนะหง真棒ตาม老师นะหน้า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 คือนั่นนั้นตาม老师หนึ่งรอบนะหน้า真棒跟老师读本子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 คือสมุดตาม老师หนึ่งรอบนะ本子真棒ตาม老师นะ尺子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 คือไม้บรรทัดตาม老师หนึ่งรอบนะ尺子真棒ตาม老师นะ橡皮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 คือยางลบตาม老师หนึ่งรอบนะ橡皮真棒ตามเราชื่อนะ剪刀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 คือกรรไกร ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ剪刀真棒活动กิจกรรม เรามาดูนะอันนี้คือ อันไหน อันนี้รูปภาพคือดาวใช่ไหมเออคือซิงหรือฉิง เราชื่อลองจิ้มว่าฉิง ฉิงโอ้เด็กกระดกลง นี้เลยตายแล้วหมายถึงว่าไม่ถูกต้องงั้นเราจะลองจิ้มอันนี้ซิง ซิง อ๋อเขาข้ามไฟไปเลยหมายถึงว่าถูกต้องโอเคงั้นคำนี้ก็ต้องเป็นซิง อืมซิงใช่ไหมเก่งมาก ต่อไปเรามาดูอันนี้มังกรมังกรคือหงส์ หงส์อ้าวไม่ถูกต้องเขากระตุกไฟไม่ถูกต้องงั้นเรามาดูหลง หลง อ๋อเขาข้ามไปแล้วหมายถึงว่าถูกต้องงั้นคำนี้ก็ต้องเป็น หลง หลง โอเคเจินปังเก่งมากเลย ตอนนี้เรามาฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะ หนังสือหน้าที่สี่สิบเจ็ดค่ะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนะคะสี่สิบเจ็ด汉字书写练习วันนี้老师สอนเขียนคำที่หนึ่งนะคะเขียนคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าเจอ เจอ เจอเรามาดูว่ามีกี่ขีดนะคะเด็กๆ一二三四五六七เจ็ดขีด七เจ็ดขีดนะคะงั้นเรามาดูแต่ละขีดชื่อว่าอะไรนะคะ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าเตียน เตียนขีดที่สองชื่อว่าหง หงตามเราชื่อนะเด็กๆขีดที่สามชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่สี่ขีดที่สี่ชื่อว่าเตียน เตียนขีดที่ห้าชื่อว่าเตียน เตียนขีดที่หกเยอะนิดหน่อยนะคะตามเราชื่อ横折折撇横折折撇เยอะนิดหน่อยนะ横折折撇ต่อไปขีดที่เจ็ดหน้า หน้า โอเค มาตามเราสุเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ 点横撇点点横折折撇หน้า โอเค เขียนเสร็จแล้วนะคะ คำนี้อ่านว่า这这真棒โอเค下课下课了วันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆ เจอกันครั้งหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见同学们再见。